ม
เออนี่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 เห็นว่าข้างในคนเต็มร้านเป็นร้านเล็กๆขายแบบตั้งแต่ตีสี่คนเข้ามา
เลือกดีๆเลือกดีๆ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ไม่มีอะไรพิเศษเข้าไปกันเลยดีกว่าของอร่อยรอเรา
ศูนย์อ่ะม้วนกลับลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จใจเย็นๆอ่าอ่า อ่ะ อันไหนอันไหนแน่ๆอ่ะเปลี่ยนอีก
เข้ามาในร้านแล้ว เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
อ่ะ อ่ะมาพัด
เลยสั่ง
พัดมานี่ใช่ใช่ไหม
ไก่เนื้อสะโพกไม่หนัง
หนึ่ง
ด้วยเอาพิเศษ
อ่ะม้วนลงไป
แล้วก็เอาไก่สักจานหนึ่งเขามีไก่
เดี๋ยวเขย่าก่อน
แล้วก็ต้มเอาด้วยแบบว่ากินแบบหนังๆด้วยเอาเนื้อหนังเลยครับ
อันนี้ใช่ไหม
ข้าวมาถ้วยหนึ่ง
อันนี้ใช่ไหม อ่ะ
เดี๋ยวรอดูนะว่าน่ากินขนาดไหนเพราะว่าแกคนเต็มร้านตลอดเวลาจริงๆแล้ว
ห้า ห้า
ตีสี่ตีสี่แบบตีสี่
ศูนย์หนึ่งห้า
ขายหมดอ่ะเอาจริงสิบเอ็ดโมงเที่ยงอ่ะขายหมดก่อนเที่ยง
อ่า งวดนี้ มึงไม่ถูกมึงงวดหน้ามึงเป็น นกปิ้งแน่ๆนกปิ้งแน่ๆไปเลยเก็บ
นกปิง